พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทอดพระเนตรพลับพลาประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริราชกกุธภัณฑ์บริเวณหน้าสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชภายในโรงพยาบาลศิริราช วันนี้เวลา 16:45 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงจากชั้น 16 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประดิษฐ์ปัญจวีนินผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณเป็นผู้เข็นรถไฟฟ้าพระที่นั่งถวาย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์เชิ้ตแขนสั้นลายสีส้มทรงจูงคุณทองแดงและมีพระพักตร์แจ่มใส โดยมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญต่างปลื้มปิติที่เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาทอดพระเนตรพลับพลาประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริราชกกุธภัณฑ์บริเวณหน้าสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชพลับพลาและพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริราชกกุธภัณฑ์ที่สร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานกำเนิดโรงพยาบาลศิริราชและพระราชทานชื่อโรงพยาบาลศิริราชตามพระนามของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริราชกกุธภัณฑ์ที่สิ้นพระชนม์ขณะทรงพระเยาว์ พระพลาดังกล่าวอยู่ระหว่างการขอพระราชทานนามอย่างเป็นทางการโดยพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่ในพระราชอิริยาบถทรงอุ้มสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริราชกกุธภัณฑ์พระราชโอรส เป็นประติมากรรมรูปหล่อโลหะผสมขนาดใหญ่กว่าพระองค์จริง 1.25 เท่าทรงฉลองพระองค์ลำลองแบบคอจีนประทับบนพระราชอาสน์เบื้องพระพักออกไปทางฝั่งน้ำเจ้าพระยา ส่วนสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริราชกกุธภัณฑ์ทรงอาภรณ์ผ้านุ่งอย่างเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงสร้างโดยกลุ่มงานประติมากรรมสำนักช่าง10หมู่กรมศิลปากร นอกจากนี้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลยังจัดสร้างสวนเฉลิมพระเกียรติและสวนสมุนไพรกว่า 200 ชนิดพร้อมกับนำหัวจักรรถไฟเก่ามาตั้งไว้ใกล้พลับพลาเพื่อรำลึกถึงการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งได้มอบที่ดินเพื่อสร้างโรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้และจะได้ดำเนินการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์บริเวณชั้นใต้ดินของพลับพลาแห่งนี้ด้วยคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้และจะกราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเพื่อทรงเปิดสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชและพลับพลาในกลางเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณหน้าศาลาสิริราช100 ปีทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก โอกาสนี้ทอดพระเนตรต้นสีตรังที่ทรงปลูกเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2554 ด้วย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินผ่านประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จไปยังศาลาสิริราช100 ปีเพื่อทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับยังชั้น 16 อาคารเฉลิมพระเกียรติเวลาประมาณ 19 นาฬิกา ซึ่งหลังจากเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลสิริราชตามคำกราบบังคมทูลของคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2552 ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นตามลำดับเป็นที่พอใจของคณะแพทย์และอยู่ระหว่างการถวายการทำกายภาพบำบัดฟื้นฟูพระวรกายเพื่อให้ทรงแข็งแรงมากขึ้น
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี